คุณคาร์เตอร์ คุณคาร์เตอร์ คุณคาร์เตอร์
ฉันคิดถึงคุณมากเลย
นี่จูเลียไว้เพื่อนใหม่ของคุณ ทำตัวดีๆหน่อยนะ เธอต้องการชุดราตรี ถอดชุดเธอออกแล้วให้เธอซะ อ้อและเครื่องประดับที่ฉันให้เธอเมื่อวาน ส่วนรองเท้า ของเธอดูดีอยู่แล้ว ถอดออกซะ
ไมค์คาร์เตอร์นี่คือชุดแต่งงานของฉัน
แล้วไงทุกสิ่งที่นี่เป็นของฉัน ฉันให้ใครก็ได้ตามใจ เธอคิดว่าตัวเองเป็นนายหญิงบ้านนี้เหรอ
ฉันไม่
โซฟีเบนเน็ตหยุดเสแสร้งเวทนาได้แล้ว ดูหน้าขยะแขยงจะตาย อ้อยังมีอีกเรื่อง เธอยังเด็กประสบการณ์น้อย เป็นหน้าที่เธอต้องสอนเอง โดยเฉพาะ เรื่องบนเตียงนี่
โซฟีรู้เรื่องพวกนี้ดี ผู้หญิงทุกคนที่นี่ก็เรียนจากเธอ ตอนที่ฉันอยู่กับคุณคาร์เตอร์ โซฟียังเฝ้าประตูให้เรา ฮ่าฮ่า
คิดดูสิเมียหลวงบ้านนี้ สอนเมียเยอะให้ลวนลามผัวตัวเอง ยังเฝ้ายามให้อีก ถ้าเป็นฉันนะ ตายเสียให้รอด
ไม่ ตอนนี้ฉันยังเป็นเมียคุณ
เปล่าเลย คุณไม่มีค่าอะไรสำหรับฉัน